อยู่ดีๆคีย์บอร์ดเรากดไม่ติดนะครับ ตัวเลขเรากดไม่ได้นะครับผม เพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจว่า คีย์บอร์ดเราเสียนะครับทั้งๆที่ปุ่ม numlock ก็ติดอยู่นะครับ นี่ครับเปิด numlock แล้วก็กดตัวเลขไม่ได้นะครับผม เข้าใจว่าคีย์บอร์ดเราไปแล้วแน่เลยเสียแล้วแน่เลยนะครับเราต้องไปซื้อใหม่เนี่ยนะครับ จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ มีวิธีแก้นะครับ ให้ตัวเลขกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับผมทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับเราจะมาแก้ คีย์บอร์ดที่กดตัวเลขไม่ได้นะครับ อันนี้ปุ่ม numlock ก็ติดอยู่นะครับ พิมพ์แล้วก็ตัวเลขไม่ขึ้นมาเลยนะครับผม มันเสียหรือเปล่ามันสลับปุ่มกันหรือเปล่ากดก็ไม่ได้นะครับ กด numlock แล้วตัวเลขก็ไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับผม วิธีแก้นั้นง่ายมากเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ลูกหลานเรามือไปโดนคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้ที่ผม เป็นลูกผมก็มากดโดนปุ่มคีย์บอร์ดมันนะครับ กดโดนปุ่มคีย์ลัดไปนะครับผม วิธีแก้นะครับผมให้เพื่อนๆกดปุ่ม alternate แล้วก็ shift ด้านซ้ายมือนี้นะครับผมแล้วก็กด numlock พร้อมกันครับ หลังจากนั้นปุ่มคีย์บอร์ด numlock จะดับไปนะครับ ให้กดปุ่ม numlock มาอีกทีนึงครับ แล้วกดตัวเลขดูครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขก็พิมพ์ได้แล้วปกติเลยนะครับ ได้ทุกเลขเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มือเราอาจจะไปโดนได้หรือลูกหลานเรามาเล่นคีย์บอร์ดเราอาจจะกดไปโดนได้นะครับเราก็คิดว่า คีย์บอร์ดเราเสียนะครับพอกดยังไงตัวเลขก็ไม่มานะครับผมวิธีการแก้ก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ลองไปแก้กันดูนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ